มอย่าไปอยู่ดึกหลายว่าซั่นโอ้ยแม่นแม่น ผู้สาวผีเหรอสู้ไปพ่อนะว่าซั่นพ่อใหญ่นั่นบอกนะ โอ้ยทุ่งย่านทุ่ง แต่มันมีอยู่ผู้หนึ่งในพี่น้องบ่ย่านเว้ย สาวผีกับสาวผีเพียงขั้นที่งามปานนี้ว่าไปอีกแหละ นี่แหละพี่น้องคนสมัยตะกี้กิจวัตรของคน เป็นจังซี่มันเถอะซุ่มเดียวซุ่มเดินทางกับมีมันเถอะ ขออ่านขอความจักแป๊บหนึ่งนะพี่น้องคุณอัตกรทรงดอกกุหลาบ คุณโลดดำเล็กทรงดอกกุหลาบขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณหลายๆ ขออนุญาตกินน้ำจักบาทนะพี่น้อง คุณอัตกรว่าเว้าเลียง เสือสมิงให้ฟังหน่อย ผมก็เลยว่าบรรยากาศนอนหน้าสิ มันเหมือนสิเป็นเขาเอิ้นอิหยังกับพี่น้อง มัน